สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะ ไพ่ใบแรกนะครับ เปิดมาได้เป็นไพ่แปดเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Fool The Lover นะครับ หนึ่ง เด็กถือถ้วยเนาะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนเป็นไพ่ The Justice เกิดขึ้น โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูชาวธนูลัคนาธนูนะครับ ช่วงเนี้ยก็อาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น และมีโอกาสในเรื่องของความสุขความสมหวังนะครับ มีไพ่ Lover เกิดขึ้น Lover หมายถึงตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของแรงรักแรงปรารถนาที่ดี เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยโคจรมากลุ่มลัคนาเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงดาวแห่งความรักความสัมพันธ์ของดวงโลกอยู่แล้ว เวลาดาวศุกร์เนี่ยโคจรกุมรักก็จะดูดีมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจมีความรู้สึกดีๆนะครับ มากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธนูกับคู่ครองคนรัก มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวัง และก็สามารถที่จะบุกป่าฝ่าฟันไปถึงความสำเร็จ มีการคิดมีการพิเคราะห์พิจารณา มีความ balance สมดุลได้ค่อนข้างโอเค Justice เกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์ของการเลือกการคิดการตัดสินใจอะไรที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แบบไปในทางเดียวกันได้มากขึ้น เพราะเราอาจจะ balance สมดุลได้ดีพอ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ยังมีไพ่ The Fool มาด้วย The Fool เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองอาจจะดูมีการเปิดรับการเปิด ประตูกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเรามีร่วมกันที่ดีขึ้นนะครับ The Fool เนี่ยยังหมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ของการไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับ เพราะว่า The Fool นะมาพร้อมกับ Lover บางครั้งเราอาจจะไปออกเดทไปฮันนีมูนไปเที่ยวไปทริปต่างๆกับในเรื่องของต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้ๆปลายปีแล้วอะบางคนก็อาจจะมีโอกาสของการไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจไปอะไรแบบเนี้ยที่ดีมากขึ้นก็ได้เช่นกัน Page of Cups นะครับ ความรักความสัมพันธ์ค่อยๆมีการสะสมเพิ่มพูนทีละเล็กทีละน้อย มีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกัน มีความสุขที่มีความหวานชื่น มีการมองโลกในแง่ดีที่ดีขึ้นแปดเหรียญนะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนา มีการเติบโตไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอดีขึ้น มีการพัฒนา มีในเรื่องของการได้รับการใส่ใจ การดูแล การ take care นะครับ กับบุคคลที่เรารัก มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดูดีเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมีโอกาสในเรื่องของความรักเพิ่มเติมอย่างไรกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง เก้าไม้ สิบเหรียญ โอ้โห เจ็ดถ้วย สองดาบ ไพ่ใบสุดท้ายเด็กถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Empress เลย แสดงว่าความรักความสัมพันธ์น่ะในช่วงปัจจุบันหรือในช่วงอดีตที่เคยผ่านมา มันอาจจะไม่ได้สดใสเท่าที่ควร แต่ก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะครับ คุณอาจจะมีความเซนซิทีฟ มีความโรแมนติกในเรื่องของความรู้สึกได้นะครับ แต่บางครั้งเราก็อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยๆ ล้าๆ ท้อๆ บ้างกับในเรื่องของความรู้สึกในระหว่างทางก้าวไม้ บางครั้งมันไม่ได้ราบเรียบ ไม่ได้แบบโอ้โหโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา มันก็อาจจะมีบ้างให้เราต้อง balance สมดุลได้นะครับ กับในเรื่องของความรู้สึก และอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหว sensitive อาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เราดูมีความคาดหวังบ้างในบางครั้ง แล้วมันอาจจะดู ไม่ไปถึงนะจุดตรงนั้น อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบสองจิตสองใจ มีความรู้สึกแบบอาอาจจะดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะดูไม่สม่ำเสมอ ทำให้เราอาจจะไม่กล้าตัดสินใจในบางครั้ง หรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะดูต้องใช้เวลาก็ต้องรอดูโอกาสไปก่อน ความรักความสัมพันธ์ในระหว่างทางมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามา แต่ว่า ไพ่ที่มันเป็นแบบบ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะเลยสิบเหรียญมา Empress มานะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุขและสมหวังที่ดีมากๆเลยเพราะว่าสิบเหรียญเนี่ยคล้ายสิบถ้วยแต่สิบเหรียญเนี่ยได้ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ Empress ก็คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขการเติมเต็มใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีโอกาสมีบุตรได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่แต่งงานก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของงานวิวาห์งานสมรสได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะไม่ได้แปลว่าปุ๊บปั๊บจะได้เลยนะมันก็ต้องแบบเออเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนแต่ว่าในท้ายที่สุดอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของร่วม ร่วมเรียงเคียงหมอนกันได้เออพูดง่ายๆ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะเออนะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามีอนาคตมีในเรื่องของความรู้สึกดีๆความประทับใจซึ่งกันอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นแต่อย่างที่บอกเนาะว่ามันก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญคือการเก็บเล็กผสมน้อยความรู้สึกในสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับมันก็จะเกิดการวนลูปในลักษณะของการเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นแบบปัจจุบันนะครับแล้วก็ค่อยๆมีการสะสมมากขึ้นมากขึ้นจนไปถึงไพ่สิบเหรียญนะครับก็เลยเป็นความสุขความสมหวังความบริบูรณ์เข้ามาและ Empress ก็คือความรู้สึกที่คุณได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่เขาอาจจะปฏิบัติต่อเราหรือเราอาจจะ ปฏิบัติต่อเขาทำให้เกิดความรู้สึกดีๆทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไปถึงณจุดปลายทางคือสิบเหรียญไงก็คือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ที่ดีและความรักที่มีความแน่นแฟ้นต่อกันมีครอบครัวมีความสุขมีความสมหวังในเรื่องของความเป็นอนาคตเนาะอะไรที่มันเป็นแบบปัญหามันก็จะค่อยๆลดทอนลงไปคลี่คลายไปแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆความประทับใจร่วมกันอะไรที่ดูแบบไม่ค่อยมีอนาคตมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมามีอนาคตที่ดีมากขึ้นแต่ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกอย่าไปยึดติดจนเกินไปนะครับเพราะการยึดติดจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกอึดอัดแล้วตัวเราก็อึดอัดตัวเองด้วยเพราะอะไรเพราะเราคาดหวังอยู่กับบางสิ่งที่อยากจะให้เขาทำให้เราแต่เขาทำไม่ได้ในบางครั้งเราก็รู้สึกโกรธรู้สึกไม่พอใจรู้สึกนอยว่าทำไมมันไม่ได้ทำไมมันไม่ดีทำไมเขาไม่ปฏิบัติกับเราแบบนั้นแบบนี้บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าหรือว่าเขาไม่รักเราอะไรแบบเนี้ยมันก็จะไปทรงประมาณนู้นเลยนะครับเข้าป่าเข้าดอยเลยประมาณนั้นอันนี้คืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีถ้าตัวคุณเองปฏิบัติกับเขาในทิศทางที่ดีและเข้าใจในมุมมองของความรู้สึกอย่างที่บอกเนาะมีไพ่เด็กถือถ้วยและเด็กถือเหรียญค่อยเป็นค่อยไปเก็บเล็กผสมน้อยความรู้สึกดีๆความประทับใจมันจะทำให้ตัวคุณไปถึงณจุดปลายทางคือ Lover Lover เนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่คุณได้รับการสนับสนุนการยอมรับในสิ่งที่ดีและเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันได้รับการพัฒนาการเติบโตกับในเรื่องของการแบบเก็บความรู้สึกดีๆมันเลยทำให้เพิ่มพูนขึ้นมาทำให้เรากับเขาสามารถที่จะลงเอยกันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนกับใช้ชีวิตร่วมกันได้หรือสามารถที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็นคนที่ใช่นะครับกับสิ่งที่เราได้เลือกได้คิดได้ทำร่วมกันแล้วมันทำให้เรามีความเป็นคู่กันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า lover หมายถึงคู่รักเนาะแปลว่าเราจะได้ถูกจัดสรรกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีงามเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ เรียนรู้พัฒนาแล้วก็สามารถที่จะมีความคิดไปในทางเดียวกันเพราะ lover เนี่ยความคิดจะไปในทางเดียวกันนะครับแล้วก็จะเรียกว่าศีลเสมอกันก็ได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีอนาคตที่ดีแค่คุณอาจจะต้องพยายาม ปฏิบัติในเรื่องของความรู้สึกแบบ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็พยายามไม่คาดหวังจนเกินไปแล้วก็พยายาม balance สมดุลตัวเองให้อยู่ในร่องอยู่ในรอยในทิศทางที่ดีมากขึ้นอะไรที่มันสับสนอะไรที่มันเป็นความรู้สึกคิดเยอะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ถึงณจุดปลายทางอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเนาะให้ balance สมดุลไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณพร้อมเมื่อคุณ เปิดรับและเมื่อคุณ พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับกับเขาในทุกๆด้านที่พอหรือหรือปรับหรือจูนกันได้เป็นถึงเลเวอร์ให้ได้แล้วคุณจะได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านั้นในช่วงนี้คุณค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์เมตตาอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์กุมรักเป็นมหาจักรจะอยู่ในช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นนะครับน่าจะถึงวันที่ห้าธันวาหลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายขึ้นไปในเรือนนำหน้าลัคนาแต่จะไปเล็งกับดาวอังคารนะครับเป็นดาวคู่มิตรเสน่หาอีกเราก็จะยังมีในเรื่องของความมีเสน่หากับในเรื่องของการดึงดูดคู่ใครที่โสดบอกเลยว่ามีโอกาสจะมีคนเข้าหานะครับมีคนเข้าหามีคนมาชอบมาจีบมาออกตัวแรงกับคุณโดยเฉพาะคนธาตุดินพฤษภกันมังกรและคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณด้วยนะครับที่อาจจะมาติดพันกับตัวคุณก็ได้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขความสมหวังได้เนาะก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ใช่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมไม่ใช่ไพ่ส่วนตัวนะครับแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวมากกว่านี้ก็แนะนำว่าแอดไลน์ไปดูดวงได้ที่ boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ